เมื่อวานนี้หวานมีลูกค้าสั่งเซตเมนูไทยมาไปทานบ้านค่ะสำหรับ สิบหก คน เซตนี้หวานขายอยู่ที่คนละ สี่สิบห้า ยูโรนะคะ ถ้าเป็นเงินไทยก็จะประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาท เพื่อนๆมาดูกันนะคะว่าจะคุ้มราคาไหม แต่หวานย้ำว่าเราใช้แต่ของเกรดดีค่ะ ส่วนมากเวลาลูกค้าสั่งของมานะคะ อย่างเจ้านี้เขาก็จะไม่ถามราคาเลยค่ะ เพราะว่าเขาเชื่อใจเรา แต่บางเจ้าทั้งถามทั้งต่อก็มีค่ะ <laughs> แต่ก็จะน้อยมาก มาดูกันเลยค่ะว่าหวานจัดอะไรให้เขามั่ง เริ่มแรกเลยหวานทำต้มยำไก่ แต่หวานใช้ไก่บ้านเป็นตัวค่ะ มาแล่มันก็จะได้มีรสชาติ ส่วนเชฟก็กำลังทำคานาเป้ค่ะ นี่ก็คือตาตากิปลาทูน่า วันนี้คานาเป้ของเชฟก็จะแตกต่างกว่าทุกครั้งค่ะ เพราะว่าลูกค้าอยากได้เป็นแนวรสชาติเอเชีย เราก็เลยมาช่วยกันคิดว่าเราจะใส่อะไรมั่ง ที่ร้านหวานแทบจะไม่ทำต้มข่าไก่เลยค่ะ เพราะว่าหวานว่าสีสันมันไม่สวย หวานก็เลยเลือกทำต้มยำไก่เซตเมนูที่ลูกค้าสั่งมาวันนี้จะไม่มีขนมหวานนะคะ เพราะว่าเขาสั่งไปเซอร์ไพรส์งานวันเกิดเมียอายุ หกสิบ ปีค่ะ เขาเลือกซื้อขนมเค้ก เราก็เลยไม่ได้ทำขนมหวานให้เขาค่ะ เราก็จะทำแต่คานาเป้นะคะ เป็นของทานเล่น ต่อมาก็จะเป็นลาบปลาแซลมอนดิบ แล้วก็ลาบเนื้อดิบค่ะ หวานจัดใส่แก้วเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมาเป็นต้มยำไก่ค่ะ เป็นอาหารเรียกน้ำย่อย แล้วก็จะมามีอาหารจานหลักอาหารจานหลักหวานทำให้เขาสองอย่างค่ะ มีแกงพะแนงปลาล็อต แล้วก็มีเนื้อสันในผัดพริกเผาโหระพาด้วยค่ะ เวลาลูกค้าสั่งไปทานบ้านก็จะค่อนข้างยุ่งยากอีตอนหาภาชนะใส่นี่แหละค่ะ ลูกค้าจัดงานวันเกิดวันนี้ห่างจากบ้านเราไปเป็นชั่วโมงเลยค่ะ เราก็เลยนัดลูกค้าคนละครึ่งทาง ให้มารับเอาของแล้วก็ของทุกอย่างเราก็จะต้องแพ็คดีๆเพื่อไม่ให้มันหกค่ะเสร็จจากต้มยำไก่เราก็จะมาทำลาบปลาแซลมอนกันค่ะ นี่ค่ะหวานรองแก้วด้วยสลัดโรเก็ตแล้วก็มะม่วงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ลาบเนื้อหรือว่าลาบปลาลงไปค่ะ ก็จะแต่งหน้าด้วยหวานราดน้ำมันมะกอกลงไปในลาบเนื้อดิบด้วยนะคะ เพื่อให้มันเงาแล้วก็สีสันน่าทานมากขึ้นค่ะ ส่วนคานาเป้ของเชฟก็จะมีตาตากิปลาทูน่าเสิร์ฟกับสลัดสาหร่ายแล้วหวานก็ทำลาบไก่ให้เชฟห่อกับแผ่นวาฟแล้วก็จะมีสลัดโรลที่ใส่ปูอัดด้วยค่ะและเราก็จะทำแคลิฟอร์เนียโรลอะโวคาโดนะคะ ก็จะได้ความเป็นเอเชียแล้วก็ได้สีสันในถาดเข้าไปอีกแบบค่ะ ของทุกอย่างหวานจะจัดให้อย่างละสองถาดเลยค่ะ กะว่าถาดละแปดคน ส่วนหนุ่มหน้าบึ้งคนนี้นางกำลังทำขนมหวานนะคะ เราก็จะทำของส่งลูกค้าด้วย แล้วก็เตรียมของที่จะขายที่ร้านด้วยค่ะ ในขณะเดียวกัน หนุ่มแมทธิวเขาจะรับหน้าที่ทำขนมหวานให้ที่ร้านค่ะส่วนมากแต่เราก็จะทำเฉพาะอันง่ายๆนะคะ แต่ถ้าอันไหนยากเราก็จะสั่งเชฟที่เป็นเชฟขนมหวานโดยตรงให้เขาทำมาส่งค่ะ นี่ค่ะคานาเป้ของเชฟหน้าตาสีสันน่าทานไหมคะ ต่อมาก็จะไปดูแกงพะแนงปลาล็อตค่ะหวานใช้เลือกใช้ปลาอันนี้เพราะว่าเนื้อมันจะเหนียวมันจะไม่เปื่อยค่ะเวลาเราแกง จะเอาไปลวกกับน้ำร้อนก่อนห้านาทีให้น้ำคาวมันออกแล้วก็จะมาดาดกับกระทะให้มันเหลืองๆอีกทีนึงค่ะวันนี้หวานทำแกงพะแนงใส่มะเขือด้วยนะคะนี่ค่ะพอน้ำแกงเสร็จหวานก็จะเอาปลามาใส่อย่างนี้เลยปลาอันนี้ที่ฝรั่งเศสเรียกว่าปลาล็อตค่ะทุกคนหวานไม่เคยเห็นที่เมืองไทยนะคะเอามาแกงเขียวหวานก็อร่อยเหมือนกันค่ะหวานเคยเอามาทำห่อหมกก็อร่อยค่ะเนื้อมันจะเหนียวเหนียวกรุบกรุบนี่ค่ะหวานจะดาดให้เหลืองแล้วก็จะเอามาใส่ในน้ำแกงอย่างนี้เราก็จะได้มองเห็นชิ้นปลาหวานจะไม่เอาปลาลงไปแกงในน้ำแกงนะคะเสร็จแล้วก็ใส่ใบโหระพาเยอะๆค่ะเมื่อวานเขายกทั้งสวนมาส่งเลยค่ะ <laughs> แต่งหน้าเรียบร้อยเราก็จะจัดแพ็คฟิล์มให้แน่นๆเลยค่ะมันจะได้ไม่หก เมนูต่อมาก็จะเป็นเนื้อสันในค่ะผัดพริกเผาโหระพา เนื้อสันในนี้จะเป็นส่วนที่นิ่มที่สุดในตัวเนื้อนะคะแล้วก็ส่วนที่แพงที่สุดด้วยค่ะในวัวตัวหนึ่งก็จะมีเนื้อสันในแค่สองก้อนค่ะก้อนซ้ายก้อนขวาเวลาเราเอามาแล่ทีหนึ่งก็จะจัดได้ประมาณสิบสี่จานค่ะสิบสี่จานนี้สำหรับเนื้อก้อนหนึ่งที่เราซื้อมานะคะราคาร้านอาหารจะซื้อได้ประมาณกิโลละยี่สิบห้ายูโรถ้าเป็นเงินบ้านเราก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะแต่ถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปไปซื้อตามห้างก็จะได้ราคาแพงกว่านี้อีกมันก็ธรรมดาเลยค่ะถ้าลูกค้ากินจานนี้จานเดียวเราก็จะจัดประมาณเนื้อประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กรัมต่อคนค่ะก็คือกิโลนึงจะกินได้สี่คนแต่อันนี้เขากินหลายอย่างเราก็จะลดปริมาณลงมานี่หวานกำลังจะเอาดอกชูกินี่นะคะที่ยัดไส้กับชีสแล้วก็เห็ดทรัฟเฟิลค่ะเข้าไปนึ่งเราจะนึ่งอยู่ที่ประมาณสิบนาทีค่ะดอกชูกินี่สำหรับเมนูที่ร้านนะคะไม่ได้สำหรับเมนูทำส่งค่ะมาดูที่เนื้อผัดพริกเผาโหระพากันต่อค่ะหวานจะใส่ผักสดลงไปด้วยนะคะก็จะมีแครอทมีถั่วลูกค้าเขาจะได้กินผักด้วยแต่หวานก็จะมีข้าวให้เขาด้วยนะคะข้าวสวยส่วนซอสพริกเผาโหระพาวันนี้หวานก็ลงสูตรให้ใหม่แล้วนะคะทุกคนถ้าใครยังไม่เห็นคลิปค่ะสังเกตว่าหวานผัดเนื้อหวานจะให้มันสุกแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนเราจะไม่ให้มันสุกมากค่ะเพราะว่าคนฝรั่งเขากินเนื้อไม่สุกมากเดี๋ยวเย็นเขาเอาไปอุ่นอีกมันก็จะสุกเกินไปค่ะนี่ค่ะราคาสำหรับ หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อคนหรือว่า สี่สิบห้า ยูโรต่อคนนะคะทุกคนมันมีอะไรมั่งเราก็จะมีคานาเป้ใช่ไหมคะก็เป็นหนึ่งอย่างแล้วแล้วก็จะมามีลาบอีกสองอย่างค่ะมีลาบแซลมอนแล้วก็ลาบเนื้อดิบอย่างที่สามก็จะมีต้มยำไก่นะคะแล้วก็อย่างที่สี่ก็จะมีเนื้อผัดแล้วก็แกงปลานี่แหละค่ะเป็นอย่างที่ห้าทุกคนว่าคุ้มไหมคะราคานี้งบประมาณก็จะอยู่ที่ลูกค้าเลยค่ะทุกคนใครพอใจจ่ายในราคาไหนถ้าใครอยากจ่ายถูกลงเราก็จะใช้ของที่ถูกลงให้เขาค่ะแล้วเชฟก็จะเขียนติดหน้ากล่องทุกอย่างเลยนะคะว่าให้ทานอันไหนก่อนอันไหนหลังค่ะ อย่างที่บอกว่าคนฝรั่งเศสเขาจะเรื่องมากนิดนึงในการกินค่ะ เขาก็จะไปกินเป็นสเต็ป อันนี้หวานกำลังเตรียมพริกน้ำจิ้มพริก หวานใส่พริกสดมะเขือเทศแล้วก็ต้นหอมค่ะ ลูกค้าเจ้านี้เขากินอย่างนี้ เราก็จะต้องเอาใจเขาหน่อย แล้วก็ผักชีสดด้วยนะคะ เป็นกำๆเลยค่ะ เวลาเขามาทานที่ร้านหวานก็จะจัดใส่ถ้วยใส่จานให้เขาตลอดเลยค่ะ เขาก็จะได้ดีใจว่าเราเอาใจใส่เขา ลูกค้าแต่ละคนเราจะจำค่ะว่าคนนี้ชอบอย่างไหน คนนี้ชอบอะไร เวลาเขามาหวานก็จะไม่รอให้เขาขอค่ะ หวานก็จะจัดให้เขาเลย เสร็จเรียบร้อยเราก็ช่วยกันขนขึ้นรถนะคะ ให้แฟนหวานนัดเจอกับลูกค้าคนละครึ่งทางก็เอาของไปส่งเขา ส่วนเราก็ทำงานกันต่อค่ะ เตรียมของ อันนี้หวานกำลังทำซอสกุ้งแดงสเปนนะคะ หวานใช้กุ้งแดงที่ซื้อมาจากสเปนค่ะทำซอส แล้วก็ซอสนี้เราจะเสิร์ฟได้หลายอย่างเลยนะคะ เสิร์ฟกับสปาเกตตี้ก็ได้ เสิร์ฟกับกุ้ง เสิร์ฟกับปลา ถ้าใครสนใจซอสหัวกุ้งนี้เม้นมานะคะ เดี๋ยวหวานจะทำคลิปลงให้ใหม่เลยค่ะ นี่แหละค่ะงานของเราถึงจะมีลูกค้าหรือว่าไม่มีลูกค้าเราก็จะมีงานตลอดค่ะงานในครัว เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ